สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกันนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลยครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกกับบทวิเคราะห์ของปีเตอร์ชไมเคิลก่อนเลยกันละกันนะครับเพราะล่าสุดนะแกได้ออกมาวิเคราะห์แบบไม่กลัวทัวร์ลงหน้าบ้านเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่มีทางได้แชมป์ในซีซั่นนี้ไปครอบครองชัวร์ๆนะครับ ก็ณปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยกำลังขับเคี่ยวกันอย่างสนุกเลยนะครับโดยเฉพาะหัวตารางนะซึ่งทางลิเวอร์พูลเนี่ย หลังจากที่เตะมาห้าเกมนะครับก็เก็บแต้มได้สิบสามคะแนนนะครับปัจจุบันก็รั้งอยู่ที่อันดับสาม จากผลนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับตามหลังจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่สองแต้มนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีอดีตนักเตะเก่าของปีศาจแดงอย่างน้าปีเตอร์ชไมเคิลนะครับได้ออกมาฟันธงว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเราน่าจะไม่ได้เห็นลิเวอร์พูลชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแน่นอนนะครับ โดยเขาเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณว่าผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จนะ ในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้ พวกเขายังไม่แกร่งพอถ้าทีมที่จะทำได้คงจะเป็นอาร์เซนอลซึ่งน่าจะใกล้เคียงมากที่สุด เกมที่แมนซิตี้บุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยคุณลองมองไปที่แผงเกมรับของพวกเขาสิ มีทั้งลูเบน ดิอาส มานูเอล คันจี ยัสโก กวาดิโอน และไค วอลเกอร์ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเอาอะไรไปสู้ ปีนี้เนี่ยมันมีจังหวะสวิงทั้งดีและก็ร้ายสำหรับลิเวอร์พูลแต่เชื่อเถอะพวกเขาจะเสียประตูมากมายในหลังจากนี้ ปีเตอร์ชไมเคิลก็ฟันธงเอาไว้ประมาณนี้นะครับ โอ้โหก็สำหรับบทสัมภาษณ์ของปีเตอร์ชไมเคิลก็ต้องยอมรับว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างจะดุเดือดเลยนะก็แสดงทัศนะแบบไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหมแล้วก็ทัวร์ลงหน้าบ้านเลยนะครับก็ลุ้นกันต่อกันละกันนะครับยาวๆนะเพราะพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่กี่นัดเองนะครับก็ดูๆกันไปยาวๆแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลจะสามารถแซงสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าวิน เหมือนกับที่เคยทำได้ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ หรือเปล่านะครับทีนี้มาต่อกันที่เรื่องราวภายในสโมสรกันกับไอ้เจ้าฮาวิเอเลียตกันต่อเลยนะครับเพราะล่าสุดฮาวิเอเลียตเนี่ยได้ออกมาเรียกร้องนะครับว่าอยากจะให้บังโมเนี่ยอยู่กับทีมไปยาวๆซึ่งถ้าจะให้ดีมากไปกว่านั้นเนี่ยก็อยู่จนแขวนสตั๊ดไปเลยได้ก็จะดีมากๆนะครับ ก็สำหรับบังโมนะครับในปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลอยู่เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าทีมจากประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยยื่นเงินในระดับสองร้อยล้านปอนด์เพื่อที่จะสู่ขอเขานะครับแต่ประเด็นก็คือในตอนนั้นเนี่ยตลาดนักเตะเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะปิดนะครับทำให้ลิเวอร์พูลสุดท้ายก็ ไม่ต้องการที่จะปล่อยบังโมออกจากทีมแล้วก็ปฏิเสธไปนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับมันก็มีนักข่าวในระดับ tier หนึ่งอย่างฟราบิซิโอโรมาโนได้ออกมายืนยันนะครับว่าในดีลของบังโมเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งในตลาดเดือนมกราคมนะครับและประเด็นนี้เนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสื่ออย่างลิเวอร์พูล เอฟ ซี เนี่ยได้สอบถามเรื่องนี้ไปที่ฮาวิเอเลียตนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับการที่มีทีมจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยอยากจะดึงตัวบังโมไปเสริมทีม ฮาวิเอเลียตนะครับเขาก็ตอบประมาณว่า เอาตรงๆจากใจผมเลยนะผมไม่ต้องการที่จะเห็นบังโมเนี่ยย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลแห่งนี้ไปนะครับผมหวังลึกๆว่าเขาจะไม่ย้ายไปไหนแต่ถ้าหากเขาย้ายขึ้นมาจริงผมก็อยากจะเป็นคนที่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากเขาและนำมาปรับใช้กับการเล่นของตัวเอง แต่ก็อย่างที่ว่าแหละผมหวังว่าเขาจะไม่ย้ายผมอยากจะให้เขาอยู่ที่นี่ไปตลอดเส้นทางอาชีพการค้าแข่งของเขาการเรียนรู้จากเขาเนี่ยและเล่นร่วมกับเขามันคือฝันที่เป็นจริงของผมเช่นเดียวกันกับนักเตะทุกๆคนในทีม ผมหมายถึงเมื่อคุณดูบังโมในแต่ละสัปดาห์เขาคือนักเตะที่น่าเหลือเชื่อของแท้เช่นเดียวกันเขาเป็นคนที่แสนจะวิเศษเขามีศักยภาพในการจบสกอร์และสามารถสร้างสรรค์เกมได้ด้วยตัวเองคุณเนี่ยเชื่อมือเขาได้เลยนี่คือหนึ่งเหตุผลที่เขาไม่เคยหลุดจากทีม เมื่อวันเสาร์เขาทำได้สามแอสซิสต์นะถ้าคุณนับรวมประตูของผมเข้าไปด้วย มันแสดงให้เห็นว่าระดับการสร้างสรรค์ของบังโมเนี่ยถือว่าหลุดโลกไปเลย และผมคิดว่าผู้คนไม่ได้ให้คุณค่ากับสิ่งนี้อย่างที่มันควรจะเป็น มันไม่ยากที่จะเห็นการเล่นระดับคุณภาพของเขานี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก การได้ร่วมเล่นกับเขาและเรียนรู้จากเขาใกล้ชิดกับเขามันคือฝันที่เป็นจริงของผม ฮาวิเอเลียตก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเรื่องของบังโมเนี่ยผมก็อยากจะสอบถามความคิดเห็นของเพื่อนๆหน่อยละกันนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างว่าถ้าหากได้ข้อเสนอในระดับ สองร้อยล้านปอนด์จริงๆในตลาดเดือนมกราคมเนี่ยควรที่จะปล่อยบังโมออกจากทีมไปหรือเปล่าแต่ถ้าหากถามความคิดเห็นของผมนะครับถ้าหากได้เงินสองร้อยกว่าล้านปอนด์นะครับก็ควรที่จะพิจารณาในการรับไว้นะครับไม่รู้สิ บางคนอาจจะคิดไม่เหมือนผมนะยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยกันละกันนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างทีนี้เรามาต่อกันที่สถิติกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยสิบนักเตะที่วิ่งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกออกมาแล้วนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีนักเตะของลิเวอร์พูลติดโผกับเขาด้วยนะครับ ก็ไปกันแบบไวๆเลยก็แล้วกันนะครับนักเตะที่วิ่งมากที่สุดอันดับสิบก็คือ ปาร์ตกาวโกรสของสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับวิ่งไปสี่สิบสี่กิโลนะ อันดับเก้านะครับเอนโซ เฟอร์นันเดสจากเชลซีนะครับวิ่งไปสี่สิบห้ากิโล อันดับแปดนะครับก็คือโดมินิกโซบอสไลนั่นเองนะครับจากลิเวอร์พูลนะวิ่งไปทั้งสิ้นสี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ อันดับเจ็ดบรูโน่กิมาไลส์จากนิวคาสเซิลวิ่งไปสี่สิบห้ากิโลเมตรเช่นเดียวกัน อันดับหกนะครับฟิลิปบิลลิงจากบอร์นมัธนะครับ วิ่งไปทั้งหมดสี่สิบห้ากิโลนะครับ อันดับห้าโรดี้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้วิ่งไปทั้งสิ้นสี่สิบหกกิโล อันดับสี่นะครับอับดุลายดูกุเล่จากเอฟเวอร์ตันวิ่งไปทั้งสิ้นนะครับสี่สิบหกกิโล อันดับสามนะครับดิคเคนไรท์จากอาร์เซนอลวิ่งไปทั้งหมดสี่สิบหกกิโล อันดับสองนะครับบรูโน่แฟร์นันเดสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะวิ่งไปทั้งสิ้นสี่สิบหกกิโลนะครับและอันดับหนึ่งวิ่งมากที่สุดในลีกนะครับก็คือเดยานคูลูเชฟสกี้จากท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองนะครับวิ่งไปทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ดกิโลนะครับและนั่นก็คือ นักเตะที่วิ่งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมานะครับ ทีนี้เรามาปิดท้ายกันกับข่าวตลาดนักเตะกับนักเตะที่ชื่อว่าจาร์ลอตโบเว่นกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดเนี่ยนักข่าวอย่างเบนจาคอบได้ออกมายืนยันนะครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพิจารณาในการยื่นขอซื้อตัวเจ้าจาร์ลอตโบเว่นเข้าสู่ทีมด้วยจำนวนเงินประมาณสักเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นะครับ ก็สำหรับจาร์ลอตโบเว่นนะครับปีกตัวเก่งของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดในตลาดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่นะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าในช่วงก่อนตลาดปิดนะครับในตอนที่บังโมเนี่ยกำลังเป็นที่ต้องการของทีมอัลเอลติฮัดทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับมันก็เลยทำให้จาร์ลอตโบเว่นเนี่ยตกเป็นข่าวว่าอาจจะเป็นตัวแทนของบังโมนะถ้าหากบังโมเนี่ยย้ายออกจากทีมไปนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีนักข่าวที่ชื่อว่าเบนจาคอบ ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับที่ทางลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังให้ความสนใจจาร์ลอตโบเว่นจริงๆนะครับแถมจาร์ลอตโบเว่นเนี่ยก็เป็นเป้าหมายที่ทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยให้ความสนใจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะแต่ก็ไม่มีโอกาสเหมาะๆที่จะดึงเขาเข้ามาสู่ทีมสักกะทีนะครับ ซึ่งทางเบนจาคอบเนี่ยได้ยืนยันนะครับว่าถ้าหากลิเวอร์พูลเสียบังโมออกไปนะครับและได้เงินกลับมาในจำนวนมากกว่าสองร้อยล้านปอนด์เนี่ยลิเวอร์พูลก็จะเจียดเงินประมาณสักเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เพื่อที่จะสู่ขอเจ้าจาร์ลอตโบเว่นเข้าสู่ทีมนะครับและคิดว่าจำนวนนี้เนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอที่ทำให้เวสต์แฮมยูไนเต็ด ตัดสินใจปล่อยเขาออกจากทีมนะครับ โดยณปัจจุบันนี้นะครับจาร์ลอตโบเว่นเนี่ยก็อายุอยู่ที่ยี่สิบหกปีนะก็ถือว่ากำลังดีเลยนะครับ อายุประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในจุดสูงสุดของการค้าแข้งพอดีเลยนะ ซึ่งถ้าเทียบกับนักเตะคนอื่นๆที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าเฟเดริโกเคียซ่าหรือว่าจะเป็นปีกขวาคนอื่นๆนะครับก็ต้องยอมรับว่าไอ้เจ้าจาร์ลอตโบเว่นเนี่ยเป็นนักเตะที่น่าสนใจที่สุดนะหลักๆก็จะประมาณว่าเขาเนี่ยเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องปรับตัวอะไรสักเท่าไหร่แถมความเด็ดขาดความเฉียบคมเนี่ยก็ถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับซึ่งก็ควรจะต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดีลนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับยังไงก็ต้องรอให้ดีลของบังโมเนี่ยมันจบลงกับทางทีมจากซาอุก่อนนะครับดีลของเจอร์ลอตโบเว่นมันถึงจะเป็นจริงได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อ่าก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ อ่าและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของไอ้กระผมแล้วก็ขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยกันแล้วกันนะครับขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัสครับผม